เราจะแยกกันชัดเจนนะครับ ไม่ใช่มาเรียนไฟฟ้าแล้วได้แอร์ไปด้วย ต้องเลือกเอาสาขาใดสาขาหนึ่งนะครับ
ก็จะแบ่งเป็นอาคารอำนวยการเป็นโรงฝึกงานนะคะ โคตรฮ้อน ยอดข้าวไว้แล้วนะคะ สถานีแรกจะไปคือช่างเดินสายไฟฟ้าในอาคารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่
เห็นว่าล้อยางรถไฟฟ้ายังแพงมากกว่ารถ ขนาดล้อยางปกติล้อยาง 5,000 6,000แต่รถไฟฟ้าล้อข้างละ30,000คูณสี่นะ
โอเคนะคะไปค่ะแล้วเราไปอีกสาขาหนึ่งนะคะ
ผ่านมาก็อยู่ถอดหรือเบรกเลยนะเข้าเกียร์ไม่ได้ถอดหรือเกียร์เลยนะก็จะเป็น อันนี้มาดูโมเดลก่อน อาจารย์ก็จะสอนพื้นฐานตั้งแต่ดูฐานระเบิดไฟ การทำงานของเครื่อง จาก